เรียนตัวแทนจำหน่ายเครื่องสีข้าวไอเทคโดยร้านมุกมณีการเกษตร ณ ขณะนี้ทางบริษัทกำลังลำเลียงสินค้าขึ้นรถบรรทุก หก ล้อ โดยมีสินค้าเครื่องสีข้าวไอเทคในจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด ลัง หรือประมาณ สามสิบหก เครื่อง ทางบริษัทต้องขอขอบพระคุณอย่างสูง ขอให้ค้าขายร่ำรวยเงินทองตลอดทุกๆปี เฮงๆมันๆนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ในบริเวณพื้นที่แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว หาซื้อเครื่องสีข้าวได้แล้วนะครับ ที่ร้านมุกมณีการเกษตร สินค้าการเกษตรครบวงจร คุณลูกค้าสามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่หน้าร้าน มาชมการสาธิตวิธีการใช้เครื่องสีข้าวไอเทค หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอในณขณะนี้ เครื่องสีข้าวไอเทคเป็นสินค้าดีมีมาตรฐานมก ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง คุณภาพดีเยี่ยม สีข้าวได้ไว ข้าวสวยเต็มเมล็ด ระวังสินค้าลอกเลียนแบบนะครับ สินค้าดีต้องเครื่องสีข้าวไอเทคเท่านั้น ใช้ดีจึงบอกต่อ มีบริการหลังการขายอะไหล่ครบวงจร ทุกชิ้นส่วนต้องเครื่องสีข้าวไอเทคเท่านั้น ทางบริษัทต้องขอขอบคุณตัวแทนจำหน่าย ที่ร้านมุกมณีการเกษตร แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ปีนี้และปีหน้าก็ขอให้อาเฮีย ร้านมุกมณีการเกษตรค้าขายร่ำรวยนะครับหมันหมานมีเงินทองไหลมาเทมา ค้าขายร่ำรวยตลอดทั้งปี และตลอดไปนะครับ เฮงๆมันหมานนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ